สถานการณ์เป็นไงบ้างครับตอนนี้
สถานการณ์ดีครับ คุณมาแล้วก็หายอะครับ
เซิร์ฟเกตล่ะครับ
ไม่ดีเลย อ้าว ทุกคนเริ่มสู้กันได้นะ จะ สู้อะไรกันก็สู้ได้นะครับ
เรามาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่รอดนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็กำลัง
เราต้อง
วงเรียนอยู่นะครับ แต่ละคนก็เข้ามาสนุกมาก
ผมปลูกผักหลังบ้านอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้จะสู้กับใครนะครับ
ไอ้นี่ก็ปลูกผักอย่างเดียวนะครับนี่คือ Bedwars นะครับที่ไม่ใช่มานั่งเกมปลูกผักนะครับวิน
เกม ปลูกผักครับปลูกผัก
ผูกผักผูกผัก
รู้จักไหมครับปลูกผัก
ต้องมองบนฟ้าไว้ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวมีคนลอยมาถือธนูยิงใส่
ใครอ่ะ
เมื่อกี้ได้กี้ได้เหตุการณ์และเกตเกตเกตคนหนึ่งได้ปาลูกบอลใส่ใครบางคนที่ชื่อว่า เอฟ ซี เค้กปอกฟรุตใช่ไหม
จริงเหรอ
เขาตั้งใจแบบนั้นเลยเหรอคะ
เปล่ามันไม่ได้ปลาใส่นายแล้วปลาใส่วิทย์ตอนแรกอะ
อ๋อ
ว้าว <laughs> ว้าวเหรอครับพี่
อะไรเนี่ยอ่านชื่อก็ผิดเนี่ยพัด
เราไม่ได้ก็เราไม่ได้มองก็เลย
อย่ามาป้ายสีเรานะ
ป้ายสี ผมมีการอย่างนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย
<laughs>
ไม่ดีเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วแล้วปลูกผักแล้ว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 มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอาไปขายได้ครับ เศรษฐกิจโควิดก็ขายได้นะฮะกำไรดี
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับเกมปลูกผักชั้นดีนะครับ
อ่า ปลูกผักครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับ
โอ้ยจะฆ่าครับ
ไหนเรามาดูของเกณฑ์นะครับ ว่าเขาปลูกผักอะไรบ้างครับโอ้โหเขาปลูกแค่แครอทสองต้นเองครับ
ทำไมครับมีปัญหากับเงินเงินผมเหรอครับ
ส่วน ส่วนส่วนวินเขา
ยิ่งจนๆอยู่
ส่วนวินเขาก็ได้ร่ำรวยนะครับมีทั้งเพชรมีทั้ง emerald นะครับเอาไปตกเอาไปอ่าเอาไปปล้นเขาได้เลยนะครับ
จริงเหรอครับคุณวิทย์เปล่าครับ อ่านผิดคนเปล่า
เอฟ ซี ติ๊กแบบ
เออ
ปีสองพันสิบใครวะ อย่าให้รู้ใคร
เออ
ว้
ไม่
เนี่ย
าววิน
เออไม่เนียนไม่เนียน
คุณอย่ามั่วนะครับ
โอ้วิน
คุณอย่ามั่วนะ คุณวิทย์เขารวยกว่าผมตั้งเยอะนะครับ
ไม่เชื่อครับ อ๋อคือมันเอาไปขายได้ใช่ไหมถ้าเกิดปลูกผักอ่ะ
โอ้ย ปลูกผักเอาไปขายตลาดครับไม่ใช่
ไม่ได้ขายเก็บมาได้เพชรเลย
โอ้โหนี่เล่นมาสิบสามนาทียังไม่เริ่มมาต่อสู้อีกเหรอเนี่ย
โอ้เนี่ยนะฮะ ผมก็ปลูกผักครับ
ยังยัง
อ้าว
สรุปคือนี่สรุป
ทุกคนยังไม่สู้กันเลยเหรอครับเนี่ย
สรุปคือนี่คือเกมปลูกผักหรือ
พี่จาน
เกมปลูก
ว่าเกม Bedwars ครับ
จะ
ผัก
นะครับ
พร้อมละ
มันคือเกมปลูกผัก ปลูกผักสร้างบ้าน สร้างบ้านเกม Bed Wars อะไรไม่มี
ได้ว่ะ โอ้อะไรวะไม่เห็นโดกเลยมาดูว่ากูปลูกผักกันเล่นหรือไงเนี่ย
ฉัดพัดอยากเห็นสู้กันเหรอครับ
ใช่
เอาเลยครับวิทย์
ใช่ครับ
<laughs>
ใช่ครับผมอยากเห็นคุณยิงกันครับ
เขาต้องการเหรอ
เขาต้องการให้เราสู้กันนะฮะ
ผมกำลังปลูกผักอยู่ อย่ามาทำให้ช่วงเวลาปลูกผักของผมมันเสีย
<laughs> มีการมีการชื่อเสียงเปล่าด้วยเว้ย
โอ
แล้วคุณอ่ะไอ้ ไอ้ใครนะชื่อว่าอะไรนะลืมลืมชื่อ เออเออไอ้ปุน
เขาต้องการเหรอโอเค
พงพงจักจักสอนอะเออเขาไม่มาเล่นเหรอ
ใครใคร
ไอ้ปุนไอ้ที่บอกว่าเขามาจากสิงคโปร์นู่นนี่นั่นอะไรของวินอะ
อ๋อ โอเคนะฮะ ปุนช่อง Boxman นี่เอง พัดไม่ได้ดูหรอครับเนี่ย เขาไม่ได้มาจากสิงคโปร์นะ เขามาจากไทยแลนด์นะครับ
ตดมึงไอ้ตดมึงเอง
วินต้มวินต้ม
ไอ้เด็กเด็กขี้โกหก
อ่า ผมโกหกตรงไหนครับ ผมไม่เคยโกหกนะครับ
ไอ้เด็กขี้โกหก
อ้าว เรายังไม่สู้กันอีกเหรอครับเนี่ย
เออเมื่อไหร่จะสู้กัน
สงสัยต้องให้ผมไป
ยังปลูกผักอยู่
พากแล้วครับ คุณวิทย์ครับว่างไหมครับเนี่ย
ยังนี่เกมปลูกผัก
คุณวิทย์เขาจะเล่นเกมจบเลยนะฮะเนี่ย
จะสู้กันทำไม จะสู้กันทำไมนี่เกมปลูกผัก
<laughs> เกมปลูกผักก็ว่าแล้วนะฮะ
ก็เกมปลูกผัก
มีใคร มีวินวินจะเล่นเกนชินกับเราไหม
เกมอะไรครับเนี่ย
เกนชินในคอมอะเล่นได้ไหมหรือว่าเมมเมมหรือว่าคอมกากเกิน
อย่ามาถามตอนนี้ได้ไหมครับนี่อัดคลิปอยู่
เรา เราไม่ได้เล่น ในคอมครับ เราเล่นในมือถือครับหุยสองคนนี้ปาสมรภูมิกันโหดมากเลยนะฮะ
อ๋อ
ผมพากอยู่ที่บ้านนะฮะ
เอ้ยผมยังไม่ได้สู้กัน
อ๋อมีการมีการยิงธนูกันบ้างนะฮะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หยอกล้อกันเล่นนะฮะยิงธนูหยอกล้อกันเล่นนะครับ
อะไร เอ๊ะ ยิงแล้วด้วยเหรอใครยิงแล้ววะ <laughs> ยังไม่โดนสักลูกเลยเลย
เอาเหรอครับ โอเคครับ
เออ
โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวคุณวิทย์เขาจะสอยดูนะ สอยดู
เอ้ยยังไม่โดน
อย่าเข้ามาครับ
เอาจริงว่ะเฮ้ยเอาจริงว่ะ
อย่าเข้ามาครับ มันอยู่ไหนอะ
โอเค ไม่รู้ครับ ไม่รู้
เออ
ผมเป็นแค่ผู้สัมภาษณ์ข่าวครับ
เอ้ย
นี่ศึกสมรภูมิแล้วเริ่มแล้วนะครับวินศึกสมรภูมิเริ่มแล้ว
เอ้ยทำไร
เกิดอะไรขึ้นบ้างครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ทำไรทำลายบ้านผมทำไมอ่ะ
ตอนนี้
ผมอุตส่าห์สร้างบ้านอ่ะทำลายบ้านผมทำไม
ตอนนี้อ่าเทคบ๊อบตอนนี้เทคบ๊อบฟุตกับอ่าท่านเขาได้
อ้า
เผลอกด
เริ่มเริ่ม ตีกันแล้วนะ
มันถือดาบ โอเค ผมเก็บดาบแล้วกันจะได้ไม่ไปโดนใคร
เฮ้ยวินวิน วินวินไม่สู้กันเลยเหรอ
เฮ้ย แต่ผมกดไม่โดนนะ เมื่อกี้มันตีไปได้ยังไงเนี่ย
เอ้ย พังบ้านผมทำไมนี่เกมปลูกผัก
ผมจะต้องไปเยี่ยมเยียนทุกคนนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้
อ่าครับเราเราต้องมาดูกันนะครับว่าตอนนี้เกิดอะไรอะไรคือตอนนี้เกเขาได้แบบปวดหัวกับการโดนโดนโจมตีบ้านอยู่นะครับตอนนี้
เอ้ย
ผมเป็นนักข่าวนะฮะ นักข่าวสื่อสารมวลชนครับ โห นี่บ้านคุณเหรอครับเนี่ย อุ้ยสวยมากเลยนะครับเนี่ย มีผักอะไรบ้างครับ ผมมาซื้อขายผักครับ
มีแครอทอย่างเดียวครับ มีแครอทอย่างเดียวครับ
โอเคครับไปแล้วครับ <laughs> ผักไม่ดีเลยนะฮะเนี่ย ผักน้อยจัง
ใช่ผักน้อยผักน้อย
อ่า เราไปดูบ้านคุณวิทย์กันบ้างดีกว่า
ไม่ได้มาทำฟาร์ม
คุณวิทย์เป็นไงบ้างนะครับตอนนี้เขาได้เขาได้เริ่มเปิดศึกกับท่านเกแล้วนะครับตอนนี้และตอนนี้เขากำลังเดินอย่างชิวอยู่ครับ
ครับ บ้านคุณวิทย์เป็นไงบ้างบ้านคุณ
ไม่เขายิงธนูกันอยู่ต่างหาก
อ้ออ้อ
วิทย์
ครับมองยังไงเดินชิวครับ
อ้ออ้อ วิน
ยิงธนูสู้กันอยู่ครับ
ตอนนี้เกเขาได้ยิง
โหบ้านคุณวิทย์ไม่เหลืออะไรเลย
หนึ่งลูก
โล่งจัดนะฮะ
ส่วนส่วนส่วนวินเขาไม่คิดจะไปสู้บ้างเลยครับหรือว่าเขาเป็นเด็กชิวครับ
ผมเป็นเด็กรักสันติครับ
วิทหายวิทหายไปไหนวะ
อ่า
อันตรายวิทหายคืออันตราย
เกือบตาย
วิทหายคืออันตราย
อะไร
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ
วิทหายคืออันตราย อันตรายมาก
ตอนนี้ ตอนนี้เกตเขาได้ระแวงกับท่านวิทย์แล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดวิทย์หายคืออันตรายนะครับ
อันตรายจริง
<laughs>
ใช่ไหมใช่ไหมวินใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
หายไปแล้วก็ไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะ
ไม่เลย
ผมกลับสีเหลืองไปนะฮะ
วิทหาย
ตอนแรกผมก็นึกว่าฉัตรพัฒน์จะเลือกสีฟ้ามานะฮะ
หายไปไหนวะ
แต่สีเหลือง
ไม่ไม่ไม่ได้
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จะเป็นสีนำโชคก็ได้นะฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ เราว่าเรามาเอาเกมสร้างบ้านกันบ้างดีกว่านะทุกคน
หึ
เอาเกมแล้ว
อ๋อ เออนี่เลย
<laughs> ผมเห็นบ้านคุณเกสแล้วแบบน้อยหน้าไม่ได้ เราไม่สู้กันสักทีหนึ่งอะ
แกรีวิว จะปลูกผักกันไปสร้างบ้านแล้วเหรอ
เออ ผมว่าเราแบบ
ตกลงนี่เกมอะไรครับ ตกลงที่เกมอะไร
ลีลากันเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ในบ้านผมมันแบบไม่สมบูรณ์นะคุณวิทย์เขายิงระเบิดมาบ้านผมเป็นรูเลย
โอเค โชคดีครับคุณเกส ผมจะไป เอ่อ เอางบประมาณไปซื้อบ้าน
อ่า
เอ้ยทำไมวิทย์มันอยู่ใกล้ๆวะ
นะครับ
อ่าวิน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 คุณคุณจะหาแบบอะไรเล่นต่ออีกไหม
เดี๋ยวนะ
อ๋อ เดี๋ยวผมไปตัดต่อคลิปแล้วนะครับ เพื่อทุกคนเลยนะครับเนี่ย ไม่งั้นเราไม่มีคลิปดูกันแน่เลยนะฮะ
อ๋อ อ๋อคือต่อไปตัดต่อ
ผมตั้งใจทำเลยนะทุกคน
วาย วาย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 
ไม่วิน วินวินวินเข้าไปตัดต่อคลิปได้ไหมเราเรามาเล่นจบก่อนแล้ววินค่อยค่อยไปตัดเลย อ๋อนี่มันนี่มันระเบิดนาปาล์มนะครับที่เขาปล่อยมานะครับระเบิดนาปาล์มนะครับ
เอ้ย
ระเบิดนาปาล์ม
สวัสดีครับ
เฮ้ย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 เริ่มเปิดศึกบนทางฟ้านะครับตอนนี้เกตเขาได้ยิงไปทั้งสองลูกแล้วโดนทั้งหมดครับแล้วเขาก็ตาย
แตก
Fucking
เฮ้ย เฮ้ยบอลลูนผมเห็นบอลลูน
เฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเด็กบอลพุทธเอาว่ะเขายังยังบินอยู่ได้นะครับตอนนี้
โอ้เกือบตายอีกแล้ว
อยู่ไหนวะ
เขายังบินอยู่ได้นะครับตอนนี้ตอนนี้เขาอยู่ใต้ฐาน
ฉัตรพัฒน์ครับ รายงานสถานการณ์ครับ
ตอนนี้เด็กบอลพุทธเขากำลังบินขึ้นมาอย่าง อย่างสง่างามนะครับตอนนี้
ครับ
ครับ
ฉัตรพัฒน์รายงานสถานการณ์ครับ
ตอนนี้ตอนนี้เขาได้ตอนนี้เขาได้เปิดศึกบนฟ้านะครับผมเลยใช้คันโดน
บ้าจริง
เฮ้ยเด็กบอลพุทธเขายาวตัวรอดได้นะครับในตอนนี้ เขาตัวรอดได้อยู่
มองไม่เห็นลูกโป่งบ้างบ้าจริง
เฮ้ยเฮ้ยตอนตอนตอนนี้ตอนนี้เห็นว่าเขากำลังแย่นะครับตอนนี้ไม่ได้แย่ครับตอนนี้เอ๊ะกำลังจะคนแย่เองนะครับ
อ้าว เกตแย่แล้วเหรอครับ
เอ๊ะก็แย่แล้วตอนนี้แย่แล้วตอนนี้ก็จะ
อะไรอะไรอะไร
ไปที่ลูกต่อนะครับตอนนี้เขาจะใช้ลูกผมสองอันก็ไปตีเพื่อนได้หรือไม่
อ่ะสามก็ได้
ตอนนี้เห็นว่าพวกเขามีลูกบอลทะลุแล้วครับแล้ว
เอ้ยอะไรกันวะเนี่ย
โห
ตอนนี้เขาศึกมันขวากันแล้วนะครับโดยใช้ลูกธนูยิงกันนะครับตอนนี้ไม่โดนกันสักครู่แล้วครับตอนนี้ตอนนี้ฝีมือลูกธนูไปกี่ดอกแล้วครับยังไม่รู้เลย
โอ้ ย
โหดมากครับ
อ้าวตอนนี้ตอนนี้เห็นว่าคุณลูกโป่งแตกแล้วครับตอนนี้แล้วเขาก็จะไปปล้นท่านเกสต่อนะครับ
เทปบอกฟุตลูกโป่งเยอะนะครับ บอกให้
อ้าวอ้าวตอนนี้เกสเกสเริ่มใช้ดาบปาล์มแล้วนะครับดาบปาล์มยิง คืนแล้วนะครับโดยใช้ลูกไฟนะครับ
โอเคครับ ผมทำความฝันเสร็จแล้วนะครับทุกคน
อ้าวตอนนี้
คลิปนี้เนี่ยครับผมจะมาตั้งใจทำความฝันของผมให้เป็นจริงนะครับ
ตายเขาตอนนี้ เฮ้ยว่าเขาได้ตายจริงนะครับตอนนี้
ตายยังอ่ะ
อ้า
ตั้งใจทำความฝันให้เป็นจริงนะฮะ ก็คือการ
เป็นไงล่ะเด็กคนนี้
กดผิด
หลายรอบแล้วนะ
ด้วย
หลาย
อ่
การเลือก
รอบแล้วนะ
า
ผมได้ทำการนี่ครับทุกคน
หลายรอบแล้วเด็กเด็กคนนี้
เออ
อัพทุกอย่างให้เต็มนะครับ
หลายรอบแล้วเด็กคนนี้เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับคุณวิทย์เกิดอะไรขึ้นครับ
แปลกใจจริงๆเลย โอ้โห
พ่ายแพ้เหรอครับ
ผมพังหมดเลย
ตอนนี้ท่านวิทย์
แม่ผักผมพังหมดเลย
ตอนตอนนี้ท่านวิทย์เขาได้แพ้พ่ายแพ้กับท่าน
อย่างนี้ผมต้องจัดการแล้วครับ
นะครับ ตอนนี้วิทย์
ชุดเกราะเต็มยศ
เหนื่อย
ตอนตอนนี้วิทย์เขาจะได้เปิดศึกกับเกสต่อไปนะครับโดยใช้ลูกเกาะอะไรไม่รู้ครับที่เป็นสี
วินจัดกัน เร็วๆเลย
เฮ้ยของโหดดีว่ะ
บังอาจทำลายน้องข้า เจ้าต้องเจอกับพลังลูกโป่งมันตะไค
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย
ตอนนี้เกส
มา อย่าเข้ามา
ตอนนี้ ตอนนี้เกสเขาได้เขาได้เห็นความความจุดจงของตัวเองแล้วนะครับตอนนี้เกสตอนนี้วินเขาได้เปิดศึกไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ
เอ้ย อย่าพังบ้านดิ
ทางบ้านไปแล้วครับวินท่านวิน
อย่าพังบ้านดิ
วินเขาได้ยิงลูกไฟไปแล้วสามลูกนะครับตอนนี้ลืมหรือเปล่าว่าลืมขอโทษอ่าตอนนี้ตอนนี้เขาได้เปิดศึกสองอันแล้วนะครับตอนนี้เขาจะยิงลูกอะไรเขาเอายิงเขายิงไม่ได้แล้วครับลูกตอนนี้วินหล่นแน่ครับตอนนี้ก็จะหล่นตายแล้วครับโอเคเขายังมีต่อได้นะครับตอนนี้
วินเอาดาบไปฟันเลย เข้าแล้วไปชิดแล้วฟัน วิน
แล้วเขาจะใช้ดาบอะไรเขาจะตีได้ไว้หรือ
อยู่ไหนอะ
ขึ้นบน
ไม่ตอนนี้วินเขากำลังประสานสัมพันธ์กับตัวเองอยู่ว่าไม่หายไปไหนวะไอ้ท่านเกต อ่าอ่าอ่าอยู่ด้านหลังนะครับตอนนี้ก็เปิดลูกไฟมาแล้วลูกก็ยังไม่โดนเลยนะครับ ดูกันต่อนะครับดูซิมันจะโดนไหมครับ
มาเก็บของเฉยๆ
โอ้ยังไม่โดนเลยนะครับ
ของหมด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 
ตอนนี้ท่านวิทย์เขาจะได้ทำตีต่อไป
วินยิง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 
ของหมดชิบหาย
ยิงอะไร
ทำอะไรตีวินทำอะไรตีซะ
วิน
เอ้ย
เขาอยู่นู่น
ทำไรอ่ะ
ลงบันไดมาแล้ว
เห็นแล้ว
ตอนนี้เขาได้เปิดศึกกับลูกธนูครับตอนนี้ท่านเกตเขาได้โดนแล้วหนึ่งลูกแล้วเขายิง
เห็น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 
ครับ โอ้โหตอนนี้เขายิงไปแล้วครับแต่ยังไม่โดนนะครับ
เออ
แต่ตอนนี้เกตเขากำลังจะเปิดศึกกับวินนะครับตอนนี้
บอกเลยบอกเลยว่ามาแก้แค้นวันนั้นวันนั้นหมดน้อยไปหน่อย
แล้วตอนนี้วินเทอร์เดย์หรือเรียกว่าท่านเกตเขาได้วิ่งไปแล้วนะครับวิ่งวนอะไรไม่รู้ครับวนวนเวียนเทียนยังไม่รู้เลยครับ
นั้นหมดน้อยไปหน่อย
ตอนนี้
เก็บของของหมด
อ๋อตอนนี้เขาเก็บของอยู่นะครับ ตอนนี้เขากำลังวิ่งจ้อนจ้อนหาของอยู่ครับตอนนี้
ได้เกตได้
ไอ้จนนำมาแก้ผ้า
ผมทิ้งเอมเมอรัล <laughs> ผมทิ้งเอมเมอรัล
ไม่เลยไม่เลย
รายงานยังไง
กับ
ใช้คำยังไม่ถูกเลยครับ
ผมทิ้งเอ็ม
กล่าวหาจิตใจหาย
ผมทิ้งเพชรให้คุณแล้วกันนะเกตสี่เม็ด
เลยไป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 เลย
ผมทิ้งเพชรให้คุณนะสี่เม็ดนะ
ไปเลยไปเลยขอโทษขอโทษขอโทษ
แล้วผมไปแล้วนะ
จัดการเขาเลยเองเขาเลยวิน
อ่าตอนนี้ตอนนี้ท่านวินเขาได้ไปเปิดศึกแล้วไปเปิดศึกกับเกมแล้วครับตอนนี้เขาจะวินแล้วไม่รู้เขาจะตายตายก่อนที่
นู่นเจ๊อยู่ตรงนู้น
เห็นแล้ว
เขาจะได้เปิดเกมหรือเปล่าครับตอนนี้
โอ้ย
แล้วลูกโป่งเขาก็เริ่มแตกไปเรื่อยๆนะครับแล้วเขาก็จะไม่รู้ว่าจะตายก่อนก่อนที่จะได้สู้เกมหรือเปล่าหรือว่าเขาจะได้ของหายไปด้วยครับ
เอ้ย มาได้ไง
ว่าย ว่ายลิ้นทัน เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เขาเริ่มเปิดศึกกันแล้วนะครับตอนนี้เขาใช้วิธีกัน
มาดวลด้วยดาบดีๆมา ด้านล่าง
เฮ้ยเฮ้ยวิธีเขาเป็นความผู้ชายสุดนะครับเขาจะดวลด้วย
มายุติธรรม
ไม่
ยุติธรรม
อ่าตอนนี้เกมเขา
เลือดวินเท่าไหร่
เอ้ยนายไม่
ห้าสิบ
ทำนะครับ
ยุติธรรมนายของโหดกว่าอย่าอย่าอย่านะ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 
วิน
อ้าวอ้าวตอนนี้ตอนนี้วินตอนนี้ WinWish เขาได้เขาได้เริ่มเปิดศึกแล้วนะตอนนี้
เก็บเอเมอรัลเลย
เฮ้ย
เขากำลังลดใจ
ไอ้เกต
อันนี้วินเขาตายฮะ
สู้กันแบบลูกผู้ชายไม่ได้เลยไงเนี่ยไอ้
เขาเป็นผู้หญิงนะวิน
อันนี้ท่านเกมไม่ได้
เออ
แล้วนะครับ
เกตชนะอีกแล้วนะคะทุกคน เอาเป็นว่า
อ่าวันนั้นหมดน้อยไปหน่อยครับ
วินวินวินจะจะเล่นจะ จะเล่นจะเล่นต่อไปไหม
เอาล่ะ ทุกคน ปิดคลิปครับ ปิดคลิปแพ้แล้วเราต้องปิดคลิปครับ
อ้าวอย่าหนีดิครับกลับมาก่อน
ทุกคนหาฉากดีๆมาปิดคลิปก่อนนะครับ
ทาวินครับทาวินครับ
อ่ะ เอาล่ะ ตรงนี้ละกัน ธรรมชาติที่แสนสงบสุข
แล้ว
<laughs> ทุกคนครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
วินวินวิน
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการต่อสู้ในครั้งถัดไปนะครับ หวังว่าผมจะไม่โดนลอบกัดอีกนะครับ ครับ อ่า ในวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย